คือคุณเขาอาจจะพูดได้นะอย่างคุณช่อเนี่ยเขาพูดได้บ้านเขาไม่ได้อยู่ชายแดนนะฮะเขาไม่ได้รับการสูญเสียคนที่ตายอยู่ที่เซเว่นน่ะมันไม่ใช่พี่น้องเขาแล้วก็ทหารที่ตายน่ะมันก็ไม่ใช่ญาติเขาคนที่อพยพมันก็ไม่ใช่ลูกหลาน
ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ตรงไหนการที่เราจะเชียร์นะครับ เชียร์กองทัพเชียร์แบบพี่ๆทหารที่เขาบินไปแล้วก็ทิ้งขายตุ้มตุ้มตุ้ม คือคุณเขาอาจจะพูดได้นะอย่างคุณช่อเนี่ยเขาพูดได้บ้านเขาไม่ได้อยู่ชายแดนนะฮะเขาไม่ได้รับการสูญเสียคนที่ตายอยู่ที่เซเว่นน่ะมันไม่ใช่พี่น้องเขาแล้วก็ทหารที่ตายน่ะมันก็ไม่ใช่ญาติเขา คนที่อพยพมันก็ไม่ใช่ลูกหลานเขาแต่คนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆเนี่ย ความรู้สึกนะครับต้องมองย้อนกลับมาความรู้สึกครับ เรา จะ ไม่เชียร์เลยถ้าเกิดมันไม่มีการประทะ ไม่มีการยิงกันไม่มีการห้ามหันกันนะครับ สมมติว่าเราไม่ไปทิ้งไข่แล้วเขาไม่ยิงเรา โอเคเราจะไม่เชียร์ครับ เราเข้าใจความเป็นมนุษย์ดีนะครับ เราสูญเสียเขาก็สูญเสียความรู้สึกของความสูญเสียแต่ละที่แต่ละคนนะ ผมเชื่อว่ามีกันทุกคนแต่ในที่นี้ก็คือคำว่าสงคราม เราเห็นอกเห็นใจกันได้แต่การที่เราเชียร์ ทีมงานหรือว่าทหารฝั่งเราน่ะ มันไม่ใช่ความผิด นะครับมันไม่ใช่ความผิดบางคนนะมันอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่แบบมันดิ่งนะครับแล้วเขาแบบสะใจในการสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเขาทำกับเราแล้วทำกับเขาแล้วมันผิดตรงไหนนะฮะ เนี่ยเริ่มพูดไม่เข้าหูแล้วนะ ผมเนี่ยคนหนึ่งนะครับที่ ติดตามส้มมาตลอด หัวคะแนนธรรมชาติก็อยู่นี่ นะฮะคะแนนกาบัตรก็อยู่นี่ แต่วันนี้ฟังแล้วไม่ค่อยรื่นหู ตรงไหนการที่เราจะเชียร์นะครับ เชียร์กองทัพเชียร์แบบพี่ๆทหารที่เขาบินไปแล้วก็ทิ้งขายตุ้มตุ้มตุ้ม คือคุณเขาอาจจะพูดได้นะอย่างคุณช่อเนี่ยเขาพูดได้บ้านเขาไม่ได้อยู่ชายแดนนะฮะเขาไม่ได้รับการสูญเสียคนที่ตายอยู่ที่เซเว่นน่ะมันไม่ใช่พี่น้องเขาแล้วก็ทหารที่ตายน่ะมันก็ไม่ใช่ญาติเขา คนที่อพยพมันก็ไม่ใช่ลูกหลานเขาแต่คนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆเนี่ย ความรู้สึกนะครับต้องมองย้อนกลับมาความรู้สึกครับ เรา จะ ไม่เชียร์เลยถ้าเกิดมันไม่มีการประทะ ไม่มีการยิงกันไม่มีการห้ำหั่นกันนะครับ สมมุติว่าเราไม่ไปทิ้งไข่แล้วเขาไม่ยิงเรา โอเคเราจะไม่เชียร์ครับ เราเข้าใจความเป็นมนุษย์ดีนะครับ เราสูญเสียเขาก็สูญเสียความรู้สึกของความสูญเสียแต่ละที่แต่ละคนนะ ผมเชื่อว่ามีกันทุกคนแต่ในที่นี้ก็คือคำว่าสงคราม เราเห็นอกเห็นใจกันได้แต่การที่เราเชียร์ ทีมงานหรือว่าทหารฝั่งเราน่ะ มันไม่ใช่ความผิด นะครับมันไม่ใช่ความผิดบางคนนะมันอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่แบบมันดิ่งนะครับแล้วเขาแบบสะใจในการสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเขาทำกับเราแล้วทำกับเขาแล้วมันผิดตรงไหนนะฮะ เนี่ยเริ่มพูดไม่เข้าหูแล้วนะ ผมแบบคนนึงนะครับที่ ติดตามส้มมาตลอด หัวคะแนนธรรมชาติก็อยู่นี่ นะฮะคะแนนกาบัตรก็อยู่นี่ แต่วันนี้ฟังแล้วไม่ค่อยรื่นหู